ตั้งใจทำงานหาเงินนะครับทุกคน คนที่เก่งและเท่ที่สุดคือคนที่ยืนได้ด้วยขาตัวเองนะครับ ท่องเอาไว้ว่าต้องเก่งให้มากกว่านี้ ต้องพยายามให้มากกว่านี้ และต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้นะครับ และต้องหาความสุขเนี่ยให้ตัวเองได้มากกว่านี้ ความสำเร็จเนี่ยมันแลกมาจากน้ำเหงื่อนะครับ ไม่ใช่น้ำลาย ผมฝากไว้ให้คิดละกัน หวานเจี๊ยบ
เป็นคนธรรมดาบางคนหมดไฟแสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะควงแขนใคร อยากได้ตัวเธอมาไว้แล้วฉันต้องใช้แผนใด และเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแทนใจ ครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงาม ทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจางถ้าเธอนั้นจะไม่มองมาคอยดูว่าจากคงหมดการนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาราวาชมเอ่ยช่องงามมารามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งระทึงใจแค่เพียงนิดเดียวสมัครพิรมรักใครผูกพันหัว